สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรา 5/2 ในตอนหน้าที่พล
ภวีสารพีในตอนสังคมของเรา โครงสร้างทางสังคมคือ ระบบความสัมพันธ์ของสังคมที่มารวมตัวกันเป็นกลุ่มสังคม แบ่งออกเป็นสองประเภท คือปฐมภูมิ คือสังคมที่สนิทเพื่อน และครอบครัวค่ะ
พูดกลางแก พูดกลาง ฟังไม่ถูก
นี่คือตัวอย่างของปฐมภูมิ ต่อมามาดูทุติยภูมิค่ะ ทุติยภูมิคือ สังคมแบบทางการ เช่น ครูกับนักเรียนและบริษัทค่ะ
พบกับดิฉันนางสาวสุตาสังหลังในตอนวัฒนธรรม วัฒนธรรมคือแบบแผนการดำเนินชีวิตของมนุษย์ ที่สร้างขึ้นในแต่ละสังคมซึ่งมีความแตกต่างกัน เช่น การเคารพต่อผู้ใหญ่ และเอกลักษณ์ทางภาษา เช่น
ภาษาไทยรัก ภาษาอังกฤษ love ภาษามลายู kasih
ภาษาอาหรับ muhibbu วัฒนธรรมในแต่ละสังคมจะมีเอกลักษณ์เป็นของตนเอง ซึ่งในแต่ละสังคมจะมีการแตกต่างกันออก
สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันนางสาวพิญญารินเหม็นในตอนกฎหมาย กฎหมายคือกฎที่สถาบันหรือผู้ที่มีอำนาจสูงสุดนั้นได้ตราขึ้น เพื่อใช้ในการบริหารประเทศชาติ และความสำคัญของกฎหมายนั้นก็คือ เพื่อที่จะสร้างความสงบสุขและความเรียบร้อยให้แก่คนในสังคม และช่วยควบคุมพฤติกรรมของบุคคลในสังคมให้เคารพและอยู่ในมาตรฐานเดียวกัน โรงเรียนกฎหมายแห่งแรกของประเทศไทยนะคะคือ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ซึ่งได้สร้างขึ้นโดยพระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์และบิดาแห่งกฎหมายไทยคือกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ ส่วนกฎหมายอาญานั้นได้บังคับใช้ ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2500 และได้ใช้ครั้งแรกในสมัยพระเจ้าอู่ทองค่ะ เราไปดูกฎหมาย เราไปดูกฎในโรงเรียนประทีปศาสตร์กันเลยนะคะ
ทำได้ไม่ได้วิดีโอแล้ว ได้วิดีโอตัวเองอะ
สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันนางสาววราพรจันทร์สุข ในตอนสิทธิมนุษยชน สิทธิมนุษยชนหมายถึงการจำกัดอำนาจของรัฐไม่ให้เข้ามายุ่งเกี่ยวกับ ส่วนบุคคล โดยที่เราจะเน้นในการเคารพศักดิ์ศรีในความเป็นมนุษย์ ซึ่งเราควรจะเรียนรู้เอาไว้นะคะ เพื่อที่ผู้อื่นเขาจะได้ไม่ละเมิดสิทธิของเราและเราก็จะได้ไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่นเช่นเดียวกันค่ะ สิทธิส่วนบุคคลในประเทศไทยเราก็มีมากมายนะคะ อย่างตัวอย่างเช่นสิทธิในการนับถือศาสนา ประชาชนคนไทยก็มีสิทธิเสรีภาพในการนับถือศาสนา มีเสรีภาพในการปฏิบัติศาสนธรรมตามที่ตนเองเชื่อและ ปฏิบัติตามค่ะ ดังเราไปดูในสถานการณ์ตัวอย่างกันเลย
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ. كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير.
สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันนางสาวมุนทิพย์อุ่นใจในตอนการปกครองระบอบประชาธิปไตย เพื่อนๆทราบไหมคะว่ารัฐคืออะไร รัฐคือชุมชนทางการเมืองที่มนุษย์ใช้อาศัยอยู่ร่วมกัน และชาติคือชุมชนของมนุษย์ที่อาศัยอยู่ร่วมกัน และรัฐชาติคือการผสมผสานระหว่างชาติ และรัฐเข้าร่วมกัน และที่สำคัญคืออำนาจอธิปไตยคืออำนาจสูงสุดที่ใช้บังคับบัญชาภายในอาณาเขตของตน และตอนนี้ประเทศไทยของเรานั้นได้ใช้รัฐธรรมนูญฉบับที่ 19 ซึ่งมีชื่อว่ารัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2557 ฉบับชั่วคราวค่ะ ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมมือร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ดังๆน้อง
เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนไม้ รักสมัคคีไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครคงขี สละเลือดทุกอย่างเป็นชาติพลี ถ้าเริ่มประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย พบกับพวกเราได้ใหม่ในรายการเหยี่ยวข่าว 5/2